สนับสนุนโดย เก้าสิบแปด อีสาน เอฟ เอ็ม คลื่นอีสานอันดับหนึ่งของคนกรุงเทพมหานคร
ก็มันเส้นเอ็นอักเสบครับพอดี ก่อนนี่ก็คือก่อนหน้านี้ก็คือไปลื่นล้มที่คันนา เสร็จแล้วก็มาตัดกิ่งมะนาวว่ามันเกร็งแล้วก็ทำโอ้โหมัน ใช้งานข้างขวานี่มันถนัดไงก็เลยทำให้มันไม่ค่อยหายสักทีเมื่อวานก็เพิ่งไปฉีดยามาแต่ก็ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังเจ็บๆอยู่นะฮะ
คุณหมอให้ดูแลยังไงบ้างคะ
ก็พยายามอย่าใช้งาน <laughs> หนักมากข้างขวานะครับก็เลยต้องพักฟื้นก็กินยาอยู่ตอนนี้ครับ
หมอให้พักกี่วันคะ
มันบอกไม่ถูกมันเป็นเป็นให้หายแต่มันคือมัน เรื้อรังมานี่ประมาณ ตั้งแต่กลับมาจากนู่นเลยตั้งแต่กลับมาจากต่างประเทศอะสองเดือนกว่าได้แล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ มันจะมีโอกาสหายไหมคะเคยถามคุณหมอ
ก็ก็หายถ้าเราต้องกายภาพบำบัดด้วยนะครับคือต้องพยายามใช้น้ำน้ำร้อนประคบ
ค่ะ
นะครับถุงน้ำร้อนกระเป๋าน้ำร้อนประคบแล้วก็ คือก็ต้องหมั่นดูแลไม่งั้น คือถ้าเราทำทำงานหนักใช้งานหนักกับการเกร็งกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็ทำให้เส้นเอ็นมันมันอักเสบอยู่เรื่อย
ต้องเบรกงานหนักไว้ก่อน
ๆใช่ครับนะฮะ